วันนี้ก็เป็นวันมหามงคลนะคะ คือสมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล จัดโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ณ โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองปทุมธานีนะคะ เราทำกิจกรรมนี้มาประมาณ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ เราก็รวมโคกระบือที่บริจาคเข้าธนาคารโคกระบือนี้มาแล้วเมื่อปีที่แล้ว เจ็ดร้อยสิบสาม ตัว วันนี้ก็มีผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบุญด้วยได้อีก สิบแปด ตัวนะคะ ก็จะเป็นโค สิบเอ็ด ตัว กระบือ เจ็ด ตัวนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ เอ่อ ผู้มีจิตเป็นกุศล จงมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ เราก็จะจัดแบบนี้ไปอีกทุกปีนะคะ ทุกวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ วันพ่อแห่งชาติค่ะค่ะ
กับสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็ ปีนี้ครับเป็นปีที่สมาคมครบรอบห้าสิบ ยังไม่มีโอกาสมาแล้วก็ โคกระบือ เป็นการที่กล่าวถึงความเป็นมาเป็นไปของโครงการนี้นะครับ แล้วก็กล่าวคำอธิษฐานก่อนที่จะมอบชีวิตโคกระบือ
มหิดลเนี่ยทำมากี่ปีแล้วท่านทราบไหมคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ก็ยี่สิบ เรา เป็นวัน
ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
โลกเวอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุ นาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยขังพระมจาริสุปทากินัง
ได้กล่าวนะคะว่า และมอบโคกระบือ